แหมจักขางอยู่ หลุดมาแต่ไสบุครับ เรียบร้อยเลย พี่น้องเอ้ย เอาให้น้องจัดการครับ เรียบร้อยแล้วครับเอาพี่น้อง นี่ท้องขาวจานพานบักเถิกไง โอ้ออมแซ่บๆครับเอา สวัสดีครับผม ผมส.ยะพรานพาเพลินครับผม เมื่อนี้ หยุดตรุษจีนครับแต่ว่าน้องไปเฮ็ดโออยู่ก็เลยมาค่ำจังหน่อยครับมื้อนี้ มาใส่หนูคือเก่าครับผม มาใส่หนูใส่บ่วง อ่าอยู่ไต้หวันคือเก่าครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งหมายครับ มาครับผู้ใดครับผมนี่ น้องนุ่งนะครับมานำ มื้อนี้เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนแซ่ครับพี่น้องว่า สิเป็นยังไงติดตามนะครับ ใส่แล้วก็ถ้ารุ่นยามน้ำกันมาแรงครับพี่น้อง ไปครับ ครับผมพี่น้องมาฮอดแล้วครับนี่ของใส่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งทางครับ นี่ ทางแปลนเอิดเติดเลยพี่น้อง นะครับนี่เห็นทางขับเห็นทางหนูพี่น้อง แปลนเอิดเติดครับเอาเดี๋ยวผมสิ ขอหยาดใส่ก่อนนะครับพี่น้อง ขอหยาดใส่ก่อนมันสิค่ำนะครับ นี่ผมใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวถามมาลุ่นยามน้ำกันครับพี่น้องมาแรงนะครับ พอมาหอดมันค่ำแล้วครับมันค่ำไว้นะครับ อยู่ไต้หวันครับพี่น้อง รอลุ้นน้ำกันมาแรงครับ หวัดดีรอบค่ำครับพี่น้องในเวลายามบ่วงแล้วครับหกโมง บ่ทันเครื่องบันไดครับ ไปโอ้ยพี่น้อง เบิ่งพุ่นนะขวยหนู นี่แต่แนวเดียว เดี๋ยว มากับน้องครับพุ่นน้องย่างยามออกหน้าแล้วครับ จะมีบ่มี เอ้าคือย่างรู้ๆแท้ บ่มีห้อยพันเลยบ่ บ่เห็นบ่วงบ่ นี่เด้หลังนึงไหม โอ้ เอายามไปน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง มีตัวบ่มี นี่เด้หลังนี่ได้ใส่บ่นี่ พอก็แปลนคักแปลนเนี่ยเด้ โอ้ย น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ แปลนเอือดเตือด เอา คือบ่น้อ ใส่ตัวใส่ใส่แน่นี่ เอาไปพี่น้องไป ปาด เอาเดี๋ยวกันมันถือกี่ไทยเบิ้งครับพี่น้องมันจีโดนครับเดี๋ยวไปเลย ให้มันถือเดี๋ยวไทยเบิ้งครับรุ่นไปเหมือนกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมส.ยะพรานพาเพลินครับพามายามบ่วงยามเช้าครับ เมื่อคืนเนี่ยยามได้รอบเดียวพี่น้องมันบ่ถือไหมครับหนาว ก็เลยกลับ ครับบ่ได้บอกพี่น้องเลยนะครับขอโทษได้หลายนะครับเนาะตอนเช้าเดี๋ยวเฮามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่าสิมีบ่มีครับไป ไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้ย เดือออกไหมพี่น้อง โอ้ เสียดายเถอะ ไปครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับ ยามของตัวกันเนาะ ยามของตัวออกมาทางพี่ มากับน้องคือเก่าแล้วครับ ไปไปลุ้นกันครับ มาครับพี่น้อง นำหาบวกแปะตายว่าไปทางใดว่าซั่นห้อยมัน หยัดมา นี่ เห็นตัวมันแล้วพี่น้องโอ้เนี่ย มาแล้วครับนี่ นะ มันมันตายเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับคองงาตายแล้วเอามาเอาไหมครับ คองงามๆครับ นี่ จักหางอยู่ รุดมาแต่ใส่บุครับ เรียบร้อยเลย พี่น้องเอ้ย เอาให้น้องจัดการครับ หางบ่วงเป็นแสน หนาวไหลได้ยามรอบเดียวพี่น้องกลับเลยครับ อืม อืมท้องเขายันพานมาแต่มันขนาดวะ โอ้ไปพี่น้อง รุ่นต่อไปครับ นี่มายามของ ของผมครับของน้องแล้วแล้วได้ตัวหนึ่ง มาครับมีผลงานแล้วของผมมาแล้วหนึ่งแต้มนี่พี่น้อง นี่ เห็นไหมครับ มาแล้วหนึ่งแต้มครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวให้น้องจัดการครับ อีกหลังหนึ่งอยู่ใส่น้องผมเนาะ ว่ามันห่างสองหลังได้ยังไง สองสามหลังเนี่ย ใส่น้องคือบนป๊าดปลาหนูครับพี่น้อง ฮะ เก็บแล้วบ่ ไปสิเก็บก็เก็บ นี่หลังหนึ่งเอาไหม โอ้ย มือแรงผมมาแก้มือใหม่ครับมือแรงคือว่านี่มาคำพดครับฐานน้อง เดี๋ยวไปรุ่นกันอีกครับ บักไงแล้วบาดดิไม่ นี่ นี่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  เห็นไหมพี่น้องนี่นี่ เอาไปครับ กัดบ้อนตายเลยระวังเด้อ เอาพี่น้องเดี๋ยวให้ลูก ให้น้องจัดการครับ เรียบร้อยแล้วครับเอาพี่น้อง นี่ของเขาจานพันบักเถิกไง โอ้ออมแซ่บๆครับเอา